อย่าไปกวนมันลอง
กลัวมันหลุดจอยเอาหยาไปใส่
เอ๊ะพากันออกมาตรงหน้าเฮ็ดหยังนี่
หยาไปใส่
เฮ็ดหยังวะเตียนี่ เวลาว่างใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วเบิ่งได้บักขามแปรกะเอเล่อยู่พี่น้องเบิ่งบักขามแปรน้อยบักขามแปรใหญ่บักขามแปรฝาดบ่ฝาดไปกินกับปลาแดกบองบัดนี้ บัดนี้สองสองเท่านี้เปลี่ยนกันย้อมผมวะ เอ้ยย้อมผมให้นางเสริม ย้อมผมให้กันละบาดนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเออ
เออฟังฟังตีเถียงกันฟังฟังตีเถียง
ตายแม่มันก็แห้งกระดอกกระเดีย เว้ย หยุมหัวคนวะนี่แหม่
โอ้ยเนาะ
ย่อมเบาๆดีๆ
เดี๋ยวบอกก็สิออกมาเอา
คือบ้านคือเมียง
ออกมาเอานี่แม่พี่น้องฝุ่น คอกนี่แม่ฝุ่นขี้งัวนี่แม่จักถุงปุ๋ยสองถุงปุ๋ยเสียไปใส่ ผักใส่มีต้นไม้ต้นไหลน้ำมันนั่นสนอกว่า
จังสัน
คอก
จะเห็นมาทางหนาเสยไปสัน
คอกบอกไงเขาเอาออกไปเรื่อยอยู่ เขาออกไปอัน ใส่หน้า ฝุ่นขี้งัว แรงแห้งครับพี่น้องแล้วเบิ่งนี่เปียงเดี๋ยวไปทางไหนก็โอ้ยลมพัด บีบีหอนเบียบเบียบ แดดเป็นระบำหยิบหยิบอยู่ บักตุ้ยไก่มึงเหลืออะไรบ้านไหนล่ะตุ้ย โอ้เหลืออะไรมาก
เดี๋ยวสิบ
ไปต้มใส่สงกรานต์บ่
สิบตัวสงกรานต์พอดี
อืมต้มใส่สงกรานต์
อันนี้มันตัวน้อยโพดเนี่ยมันพอหมอ
ให้กูต้มตะปูจักตัวนี้เด้อกูเสียไปเลี้ยงตะปูมือกูสิบินก่อน
อืม เอาโดด
ไม่ได้เอาน้ำพะเยอันไม่ได้
ลุงหน้านี่ก็นั่นพอแห้งแล้วลุงหน้านี่ก็จับ มันแต่มันกิน
ยี่กินเขาบ่เลยติ
เอาเวิร์ดอืม
เคี่ยเขาเนาะ มาเคี่ยเขาแล้ว มันไปกวนเขาติตบบังแต่มึงแล้ว เขานอนน่ะ พี่น้องบ่ได้เห็นหนังกลางแปลงบ่ได้เห็นหนังอันอิหยังกว่า หนังติดวิกหนังอันล้อมผ้าโดนแล้ว แล้วเบิ่งหนังซานเพิ่นตำศาสตร์พี่น้อง ตำศาสตร์ไว้ตะปูนาง อันตะว่าผืนหนึ่งนี่ก็อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์จังเขาได้ผืนหนึ่ง <laughs> บือตะแนวเห็ด งอกงอกแงกแงกอยู่เพราะปะนั่น นี่เด้เขาเห็ดเถิบเห็ด อันโล่งรถโล่งเฮียนเพิ่ง โมเดิร์นโมเดน พญนวลเราเห็ดอ่ะ ไอ้บนบ่ออกหอดบ่บ่ไปหอดหน้าคือเก่าละมันนี่หน้ากับพูนละบอนพุ่นละอมจอมคอมนี่พุ่นละบอนที่บนไปเอาฟืนมื้อนั้นล่ะ มันบักตึงเนี่ยมันก็โอ้ย แต่เบิ่งมันนอนดูวันนี้พี่น้องเอ้ยแดดไล่มันแล้วโอ้หมดจังบ่จอมันแท้พุ่น ขันขาตกบัดใดละหมดจอมึงแท้ ผักกระเดาต้นนั่นก็โลน ดอกเบิดแล้วพี่น้อง แห้งแล้งแห้งแล้ง แต่ว่าลม พัดวีวีเย็นดีอยู่ดอกมาทง ช่วงแดดอ่อนๆยังสีไข่อยู่แต่ว่าขั้น ขั้นช่วงอัน เที่ยงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองนี่ยาแดดเต้นระบำยิบยิบมันลม มันลมพัดเข้ามาก็ฮ้อนว่าเถาะลมหอบแดดเขาเจ้าเอิ้นน่ะพี่น้อง ไก่ หมดแรงมึงจะได้เบิ่งหนังตัวตองตายตัว หนังกลางแปลงมาพะนะพี่น้องสองเลียงสี่สิบบาทบ่แม่นหนังกลางแปลงนะโอ้ยอย่าเบิ่งกับบอกว่าถือหนังหนังล้อมผ้าหนังติดวิกแม่นหนังเก็บบัตรแม่พี่น้อง
นักการเพลงที่ไหน
หนังหนังหนังล้อมผ้า หนังล้อมผ้าคือเฮาสมัยก่อนน่ะแม่ซัน
นี่ตัว
สี่สิบบาทพะนะ เลี้ยงซับเปลือแม่
อืม
ที่มันได้เจ็ดร้อยล้านน่ะแม่
ดังๆน่ะ
เออที่มันดังๆน่ะแม่
โอ้กล้วยกระสาเด้แต่นั่นนี่น่ะ
ฮะ บักเปื่อยเอาบักเปื่อยเอามาสายเหรอติ
กล้วยกัน เออนั่นน่ะ
แต่เบิ่งตัวแต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์เขาก็เบิ่งกันอยู่เด้ล่ะ กูคงบ่เบิ่งน้ำเขาจักเที่ย มันบักเป่าว่าหนูสิไปเบิ่งว่าซั่น
หอมคือดอกมันตัวของคนนี้
อีฟางว่านอนก่อนนอนก่อนหนูสิไปเบิ่งซับเปลือว่านะ
คือดอกปีบตัวดอกบน
อย่ายอมหัวมึงไหว
กินหอมคือดอก
กูคือขิว เฮ้ยบ่แม่นเด้อดมไปดมมาปวดหัวเด้นี่ มันแม่นดอกปีบดอกดอกอันนั้น ลาวินเดอร์ กินลาวินเดอร์ตัวนั้น นี่ละปวดหัว กวนซื้อสเปนฉีดยุงมากกินนี่ละพะยี่อีว่ามึงเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ฉีดในห้องนะ โอ้ย
เออ
หัวงอกมันนี่ไหม เอาเฟียงมาใส่เอ็นให้งัวแล้วเว้ยบักนี่ มูจักหน้าทีอยู่เว้ย เอานวลได้ใส่กากน้ำตาลให้มันตาลให้มันบ่
บ่ บ่ได้ใส่หยังเลยใส่
น้อง มามามาแหล่ล่มต้มตกแล้วเข้ามาเข้ามาเข้าคอกเข้าคอก คนเดียวมันก็หูจักบ้านกินได้ล่ะไปตั้งแต่เขาคอกมันก็รู้ใส่ของเฟี้ยงพุ่น
ไอ้วันมันตัว
เออมันก็รู้จักเด้ ซ่องมัน
มาลิซามามองไปมองมาเออเกิดบ่ได้มองเออเชิญ
แน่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 จะมาดมคนให้ยังไงนะ มาดมมันยังมาดมมันยังไปไปกินเฟี้ยงน้ำเขาพุ่น
นี่แหละอยู่นี่แค่กินหรอกแหงกอดกอดไปพอกันนั่น
แม่น พ่อบางเนงนั่น
พ่อเอาไปยังอีก
พ่อบางเนงแล้วอันเฮ็ดดีตัวแล้วเราเอาอันเฟี้ยงยายแล้วเราก็เอากากน้ำตาลห้อยห้ำห้อยแม่ตันเอา เอาเฟี้ยงยายแล้วก็ห้ำห้อยแล้วก็ น้ำตาล อันนั้นหดแม่ ก็กินดีฉันแล้ว
หาแต่ห้างห้วย มาหาแต่กลางตาลเที่ยงซับเบิด
อืม เยี่ยงนะ
กินกันนั่น มีกันหัวนี่พญาก็เฮ็ดจังซั่นล่ะพญาก็เอาจากต่างๆหัวหมู
อืม โอ้ยแกลลอนหนึ่งตั้ง ร้อยห้าสิบพุ่น
เออ ใส่บัวใส่ละลายน้ำ
เออ
มันหวานเด้กัน
มันหวานตัว เอาให้กินล่ะเมื่อนั้นกูไปบุรีรัมย์กูก็ซื้อให้แกลลอนหนึ่ง ไปเขาคอกเขาคอกบ้านนี้ ทั้งเบิดเท่าใดล่ะจานจักตัว
เนี่ย ยังได้ให้ผัวสิ ไป ไปต่อเอาข้อมึง
อีหยัง
เนี่ยอีนี่เป็นสาวได้บนเนี่ย
อืมใกล้สิเซิงแล้วเด้นี่
อีตุลาเนี่ย
อืมก็ไล่ๆกับ
แต่
หมูกูเสือละ
น้องมันก็เป็นอีสุวรรณสาแม่นบ่ล่ะมันก็ออกน้องใส่แม่นบ่ล่ะ
เออ น้องอีสุวรรณสา
เราขวบปีมันอีนี่มันขวบปีเลยน้องเลยน้องคนนี้เลย ปีหน้าเราออกเพื่อนเนี่ยเรียนตุลาเพื่อน
อืมปีหน้าก็เซิงตันตัวเซิงปีนี้ปีหน้าก็ออกลงหน้านี่นะที่เซิง
ไป ไป
คนจับเพิ่นก็สิมีแห้งตัว อันเพิ่นผู้น้อยๆนั่นใหญ่ไว้อยู่เด้นั่นน่ะ กินเพียงแงบๆอยู่นั่น ถ้ามันดีสุมัน
น้อยอยู่แต่เดี๋ยวนี้อียาวตัวนี้
ถ้ามันดีพรรษาบ่ตายมันก็สิใหญ่เหลือเติบบ่ได้เนาะสู
อ้าวสู
ตะลิตนจัดถ้ามันมันบ่ตายมันก็ใหญ่แล้วป่านนี้ โอ้ยเล็บจังได๋มาจวกหน้าเจ้าของบาดคักบาดแน่แต่เสียบจาดจาดเลยบ่
ฉันว่า อีสาวสวยในของนี่เป็น
ธันวาเลยปีมาสองเดือนแล้วบ่ ธันวามกรากุมภาสองเดือนนี่ โอ้ยสู้ไปสู้ไป